สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้รายการป้ายยารายวันนะครับ มาในเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ อี พี พิเศษ ปกติเราไม่มีจัดวันเสาร์นะครับ วันนี้ถือว่าเป็น Extra เพราะว่ามีกีตาร์ Lowden ล็อตใหม่ ที่เพิ่ง land นะครับ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับ นี่คือกีต้าร์ล็อตใหม่ล่าสุด เดี๋ยววันนี้เราจะมีหลากหลายตัวมากที่จะเอามา เอาเรียกว่าเอามาให้แนะนำให้คนที่เป็นแฟนเพจได้รู้นะครับ ตอนนี้มีคนเข้ายังฝากฝากเปิดให้นิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษวันเสาร์นะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่อยู่ชมนะครับเอาละวันนี้จะมาไล่เรียงนะครับ ว่ามีตัวไหนที่พิเศษบ้างนะครับ อดใจรอนะครับ ผมมีตัวที่เป็น signature พิเศษด้วย มาถึงตัวแรกก่อนเลยนะครับ ที่เพิ่งมาถึงนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ นี่คือ เอฟ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Sitka Spruce ครับ แกะกล่องออกมาจูนเสียง โอ้โห เนี่ยแบบนิ่งมาก ไม้หลังนะครับ ใครรู้บ้างว่าเป็นไม้อะไร อ่า ลองทายกันดูนะครับ นี่คือไม้อะไรครับผม งามมากๆนะฮะ นี่คือไม้โคโคโบโลเฉลยเลยแล้วกันนะครับ นี่คือไม้โคโคโบโลนะครับก็อยากจะพูดเต็มแก่แล้วนะฮะ โคโคโบโลเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แบบเป็นเขาเรียกเป็นไม้ที่บริษัท Lowden เนี่ยใช้สร้างกีตาร์เยอะมาก เราจะเห็นโคโคโบโลประกบกับกีตาร์ Lowden เนี่ยโอ้โห หลายรุ่นหลายหลายสไตล์มากมายมากมายเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นรุ่นที่ เอฟ สามสิบห้า นี่ถือเป็นรุ่นที่สามารถ custom ได้ละ กีตาร์ Lowden เนี่ยจะมีกีตาร์ที่เป็นรหัสนะครับ ใช้รหัสซีรีส์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบสอง แล้วก็ สามสิบสี่ นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมีตัวเลขที่เป็น fix แบบนี้คือ Lowden จะไม่สามารถเราไม่สามารถที่จะไป config หรือไปเปลี่ยนสเปคได้นะครับ คนที่ซื้อก็คือจะสามารถเอ่อเห็นแบบไหนก็คือแบบนั้นเลยนะครับ ตัว สามสิบสอง ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น Sitka Spruce Indian Rosewood ก็จะ fix มาแบบนี้เลย แต่พอเป็นรหัส สามสิบห้า เนี่ย สามารถที่จะเลือก config ได้ว่าอยากจะใช้ไม้หน้าอะไรใช้ไม้หลังอะไร แต่เขาก็จะมีกำหนดนะครับว่าจะผลิตได้เฉพาะไม้หน้าแบบนี้ combination คู่กับไม้หลังแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทาง Cin Guitars เนี่ยเป็นคน custom นะครับ เลือกไปนะครับว่าจะใช้ไม้หน้าที่เป็น Sitka Spruce นะครับ ประกบกับไม้หลัง cocobolo ดูไม้ข้าง แกะกล่องออกมานี่กลิ่นหอมมากเลยทีมงาน หอมไหม
หอมครับ
นะครับ สวยมากนะครับ เป็นกีตาร์ที่ต้องบอกว่างาน Lowden เนี่ยเนียบจริงๆนะครับ นี่คือตัวเรียกว่าตัวล่าสุดที่เพิ่งมาถึงเลยนะครับ สเปคพื้นฐานทั่วไปเนี่ย Lowden ก็จะใช้ bridge ที่ทำจากไม้ rosewood นะครับ ในขณะที่ fingerboard จะเป็น ebony นะครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ ทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มี rosette ที่เป็น abalone กลมๆรอบตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงอีกทีนะครับ ตอนต้นเล่นไปเชื่อว่าคนอาจจะยังไม่ได้เข้ามากันครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับ อ่ะ เรามาไล่เรียงตัวต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะหยิบตัวที่เป็นตัวพิเศษให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่เลย นี่เป็นกีตาร์ signature ของ Alex de Grassi นะครับ เป็นกีตาร์รุ่นท็อปเลย บริษัท Lowden เนี่ยทำกีตาร์รุ่นนี้นะ ให้มือกีตาร์ในแนว New Age Finger Style ในปัจจุบันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นดนตรี New Age นะครับ ที่บรรเลงแบบ Finger Style อย่างเงี้ยฮะ เป็นเพลงที่แบบล่องลอยใช้จินตนาการฟังเพราะๆนะครับ เล่นช้าๆอย่างนี้นะครับ ก็ Alex de Grassi นี่เป็นศิลปินที่อยู่ในยุคตั้งแต่บริษัท Windham Hill ก่อตั้งค่ายนี้ขึ้นมาเลย ค่าย Windham Hill นี่ถือเป็นค่ายเพลงที่มีดนตรี New Age เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีมีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ จอร์จวินสตันนะครับเออไม่ใช่จอร์จวินสตันผมจำชื่อไม่ได้ละที่เล่นเปียโนดังๆนะครับ นะครับแล้วก็มีศิลปินอีกเยอะแยะอเล็กซ์เดอกราซี่เนี่ยก็เป็น เป็นศิลปินในค่าย Windham Hill ที่ใช้ Lowden มา ห้าสิบ ปี บริษัท Lowden เนี่ยครบรอบ ห้าสิบ ปีไปเมื่อปีเนี้ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ย ครบรอบ ห้าสิบ ปี เรียกว่าคนหนึ่งเนี่ย สร้างกีตาร์มา ห้าสิบ ปีจอร์จ Lowden นี่ผมว่าเขาน่าจะต้องมีใกล้ๆ เจ็ดแปดสิบ แล้วนะครับอายุนะฮะ ก็ทำกีตาร์ให้กับอเล็กซ์ เดอกราซี่นะครับในปี สองพันห้า สองพันห้า โดยประมาณนะครับทำกีตาร์ signature นี้โดยเลือกใช้นะครับไม้ Sitka spruce นะครับ และโอ้สวยมาก นะฮะและไม้หลังเนี่ยสวยจริงๆนะครับนี่คือ คิวเมเปิลนะครับ คิวเมเปิล เป็นไม้ที่มีความลวดลายสวยงามนะครับเป็นคิ้วเป็น เราจะเห็นเป็นเหมือนเป็นคลื่นเป็น เป็นลายของไม้ที่มันสะท้อนออกมานะครับและที่สำคัญเสียงดีมากๆเลยนะฮะเส้นสายตัวบริเวณ เอ่อ binding นะครับ เขาใช้ไม้โรสวูดนะครับงามจริงๆนะฮะ เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวแรกๆในประเทศไทยเลยนะครับคิดว่าน่าจะอเล็กซ์เดอกราซี่น่าจะ ยังไม่มีนำเข้ามาในประเทศไทยนะครับนี่น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยนะฮะ ก็เป็นกีตาร์เสียงดีมากๆเดี๋ยว โอ้โห อลังการมาก จุนเนอร์จุนเนอร์ทีมงานจุนเนอร์นิด สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีคุณเจนะครับ นะฮะ ใครที่อยากจะครอบครองกีตาร์ระดับพรีเมียม high-end นะครับ Cin Guitars จัดมาแล้วนะครับนี่คือ Lowden ล็อตใหม่นะครับที่มีกีตาร์ signature ของ Alex de Grassi นะครับที่อยู่ในมือผมณขณะนี้นะครับนี่คือกีตาร์ signature ตัวรุ่นใหญ่รุ่นท็อปเลยนะครับ ราคาดูเดือดพอสมควรนะครับ นิ่งนะฮะเนื้อเสียงตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นกีตาร์ที่เนื้อเสียงโคตรนิ่งนะครับแล้วก็ เวลาเล่นเนี่ย resonance มันเนี่ยเวลาเราหนีบเข้ากับอกเรารู้สึกว่ามันสั่นสะเทือนอยู่ ในใน body เราเลยนะครับ เป็นกีตาร์ที่จับและชอบมากๆนะฮะแล้วก็เส้นสายของเขาดูสวยงามนะครับดูแบบ มีคลาสมากๆนะฮะตัวนี้นะครับ Alex de Grassi นะครับสั่งกว่าจะผลิตเสร็จเนี่ยโอ้โหรอ รอแบบรอนานจริงๆนะครับตัวนี้นะฮะเส้นสายดูเรียบดูเรียบๆนะครับ แต่ว่ามีสไตล์นะครับ กล้องนี้อาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่า ถ้ามันได้เห็นตัวจริงนะครับตัว เส้นตรงกลางนะครับเขาใช้ไม้แพรนะครับแล้วก็เดินเส้นคู่กับ ตัว โรสวูดนะครับ มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหน้าตาของเขาจะดูเรียบๆนะกีตาร์ Lowden จะดูเรียบๆนะครับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอัดรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไปโชว์อยู่ที่ Cin Guitars สาขา The Promenade นะครับก็ คนที่สนใจก็ไปดูได้เลยนะครับนี่คือกีตาร์เกรด super premium นะครับที่เข้ามาที่ Cin Guitars นะครับ signature ของ Alex de Grassi นะครับซึ่งเพลงเขาเพราะมากๆเลยเราเปิดคอคอไว้อยู่ให้ฟังด้วยนะครับเสียงที่ได้ยินนะครับที่เป็นเสียงดนตรี background เนี่ยเป็นเพลงของ Alex de Grassi นะครับทีมงานดันเสียงให้ดังนิดนึง ได้ยินไหมอ่า นะครับนี่นี่คือเพลงเขาจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขออ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณตุ้ยครับอ๋อคุณตุ้ยแฟน Lowden นะครับ ใช่เลยครับคุณตุ้ยนี้ก็มี Lowden เจ๋งๆหลายตัวเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ชมอยู่นะครับ อ่ะตัวนี้ เป็นตัวสายไนล่อน นะครับแกะกล่องมาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าหน้าตาดีเหลือเกินนะครับนี่คือ เอส สามสิบสอง เจ นะครับ ตัวที่เป็น เอส สามสิบสอง เจ เนี่ยพอลงท้ายด้วย J เนี่ยเขาแทนคำว่า Jazz นะก็เหมือนประมาณว่าแบบทาง Lowden เนี่ยดีไซน์กีตาร์ตัวนี้ออกมา ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็น คนที่ เป็นมือกีตาร์อาชีพที่อยากจะเล่นแนวแบบเพลงพ็อปเพลงแจ๊สเพลงอะไรแล้วเล่นบนกีตาร์สายเอ็นเป็นกีตาร์ crossover crossover คือหมายถึงว่าเล่นแบบ ไม่ใช่เล่นคลาสสิก เล่นเล่นทั่วไปเล่นเพลงพ็อปเพลงแจ๊สเพลงบอสโนวาอะไรพวกนี้เพลงเพลงสไตล์แบบนั้นอะเพลงพ็อปทั่วไปนะครับเขาก็เลยดีไซน์ตัวนี้ออกมา ทำให้ลดขนาดคอปกติกีตาร์คลาสสิกเนี่ยคอจะกว้าง คอน่าจะกีตาร์คลาสสิกคอเท่าไหร่ห้าสิบสองมิลลิเมตรอ่า ตัวนี้จะเหลือ สี่สิบแปดมิลลิเมตร สี่สิบแปดมิลลิเมตรทำให้ คนที่เล่นกีต้าร์โปร่ง ก็มาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออมันไม่กว้างเกินไป เวลาอยู่บนเวทีถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกเป็นไงจับจะรู้สึกว่าจะต้องถ่างนิ้วเยอะใช่ไหม ถ่างนิ้วเยอะเล่นแล้วรู้สึกโอ้โห ยากเหลือเกิน และยิ่งถ้าไปสะพาย on stage บนเวทีอ่ะแล้วถ้าเป็นคอกว้างๆมันก็น่าจะเล่นลำบากนะครับ Lowden ก็เลยดีไซน์ให้เป็น สี่สิบแปดมิลลิเมตร ซึ่ง กีตาร์ที่เป็นกีตาร์ไฮบริดกีตาร์ crossover อย่างแบรนด์ Cordoba ของ Cin Guitars เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็คอก็ประมาณ สี่สิบแปดมิลลิเมตร มันก็จะกว้างกำลังพอดี กว้างในขณะที่ว่า string space เนี่ย มันสามารถที่จะเล่นได้ ไม่แคบจนเกินไป คือถ้าเอาสาย เอ็น เนี่ยไปใส่คอแคบๆ คอกีตาร์ไฟฟ้าเงี้ยมันเล่นไม่ได้เพราะว่า string space มันเหลือน้อย ช่องว่างระหว่างสายเนี่ยมันเหลือน้อยนะครับ นี่ก็เลยกำลังพอดีนะครับ และตัวนี้เนี่ย มาพร้อมกับไอตัวภาคไฟฟ้า ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ
เอ่อ Session ครับ
Session ตัวนี้เป็น แอล อาร์ Bags รุ่น Session วี ที ซี นะครับ มีปุ่มให้ปรับ สอง ปุ่ม คือต้องบอกว่า Lowden เนี่ยเขาเข้าใจดีไซน์ ต้องการทำให้กีตาร์ของเขาเนี่ยเป็นกีตาร์ที่มืออาชีพเลือกใช้บนเวที คนที่แบบซีเรียสเรื่องอยากได้ sound แบบที่เป็นกีตาร์สายไนลอน แล้วก็เป็นคุณภาพแบบ high-end นะครับเขาก็ดีไซน์ตัวนี้ออกมาโดยที่เขาคำนึงเรื่องของการ perform บน stage เขาก็เลยดีไซน์กีตาร์ให้มี ไม้หน้าที่ไม่ได้ resonance ไม่ได้แบบ resonance เยอะเกินไป ไม่ได้ทำให้เสียงมันดังเกินไป เพราะว่าถ้าเสียงมันดังเกินไปเนี่ย หรือเสียงมัน resonance มากๆเกินไปเนี่ย ไอ้ system หรือว่าพวกระบบที่อยู่บน stage เนี่ยมันก็จะ ภาษาไทยก็ใช้ว่ากำทอนนะ resonance เข้ามาทำให้ เสียงมันกระพือ ถ้าบางคนที่เคยขึ้นไปบนเวทีเนี่ย บางทีสายมันดังเอง มันจะดังเองอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเกิด resonance ความถี่เข้ามาทำให้มันสั่น เขาก็เลยดีไซน์ตัวตัวไม้หน้าให้มันมีความหนาที่เหมาะสมสำหรับการ perform บน stage จะได้ไม่ไม่ไม่มี feedback ไม่หอนไม่สั่น เร็วเกินไปนะครับ นี่คือคอนเซปต์ของตัวไนลอนนะครับ เอส สามสิบสอง เจ จึงเป็นรุ่นท็อปรุ่นหนึ่งนะครับ ของสายไนลอนจากบริษัท Lowden อะไรอะ เล่นยังไงดี ประมาณแบบนี้นะครับ ก็ผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ แต่ว่า demo ให้ว่าปกติที่เขาเล่นบอสซ่าเล่นแจ๊สเล่นอะไรเนี่ย ก็จะประมาณลักษณะแบบนี้ที่เอาไว้เล่น on stage นะครับ คนที่อยากได้กีตาร์คุณภาพแบบ Lowden ก็ลองมาดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะไปโชว์ที่สาขา The Promenade วันนี้นะครับ ช่วงช่วงบ่ายๆนะครับ อ่ะ มีคำถามไหมมีมีใครคุยบ้างหรือเปล่าฮะ พูดอยู่คนเดียวเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้ฮะ ตัวนี้เป็นกีตาร์ รุ่น เอฟ ยี่สิบห้า นี่ก็เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งมาถึงเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น Cedar เป็น Red Cedar นะ สีสีสันเข้มสวยงามเลย มาพร้อมกับ Indian Rosewood นะครับ ผมชอบตัว binding เขาเนี่ย ที่ตัดตรงนี้จะเห็นเป็น ไม้มะฮอกกานีนะครับ ใช้ไม้มะฮอกกานีตัด ตัว เอฟ ยี่สิบห้า เนี่ย เป็นกีตาร์เขาเรียกอยู่ในรุ่นซีรีส์แบบเริ่มต้น Original Series Original Series ของ Lowden เนี่ยถือเป็นกีตาร์ชุดที่เริ่มต้นมี ใน Original Series เนี่ยมีรหัสแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไปเจอนะฮะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบสอง สามสิบสี่ พวกนี้ถือเป็น Original Series คือ คุณเขาดีไซน์ออกมาแบบนี้ไม่สามารถไปปรับสปงสเปคอะไรได้ออกมาโรงงานอย่างนี้ คือถ้าสั่งไป ยี่สิบห้า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เส้นสายอะไรทุกอย่างจะดีไซน์เป็นแบบนี้ fix มาเลยนะครับ จะไม่สามารถปรับเปลี่ยนสเปคไม้ว่าเอ้ยขออย่างนี้เอาไม้หลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้อยู่ในซีรีส์นี้นะครับ นี่คือ ยี่สิบห้า และในช่วงราคา ยี่สิบสอง ถึง สามสิบสอง เนี่ย Original Series เนี่ย บางท่านอาจจะสงสัย โอ๊ยทำไม ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบ กับ สามสิบสอง เนี่ยราคามันใกล้ๆกันเลย ใช่ครับและบริษัท Lowden เนี่ยเขาตั้งราคาไอตัวซีรีส์ Original เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ว่าห่างกันแบบโอ้โหเป็นเยอะๆนะครับ ราคามันจะชิดกันมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างตัวนี้กับตัว สามสิบสอง เนี่ย สามสิบสอง เราไม่มีแล้วเนาะที่ตรงนี้เนาะ
สามสิบสองไม่มีแล้วพี่อยู่ที่
ไม่มีละอยู่ที่ Promenade นะครับ ก็จริงๆถ้ามีจะเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันก็จะต่างกันเล็กน้อย สามสิบสอง ก็จะเป็น Sitka
กล้าครับพี่
Sitka Spruce กับ Indian Rosewood เส้นสายแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ ราคาก็เลยแทบไม่ได้ต่างกันมากนะครับ และที่สำคัญก็คือ Cin Guitars ต้องบอกว่าราคา ดีมากๆสำหรับกีตาร์ Lowden นะครับ คนที่สนใจอยากจะครอบครองกีตาร์ Lowden นะ ต้องมาดูเลยนะครับ โอ้โห หวาน เป็นกีตาร์เสียงหวาน นะครับวันนี้ก็มาป้ายยาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวแยกนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นลงใน YouTube นะครับฝากเข้าไปชมแล้วกันนะครับจะได้ฟังเสียงชัดๆหรือถ้าคนอยู่กรุงเทพนะครับผมว่าบ่ายๆวันนี้เนี่ย นะน่าจะสัก สองสาม โมงบ่ายสองบ่ายสาม น่าจะอัดรีวิวเรียบร้อยแล้วก็เอาไปส่งที่สาขา The Promenade ไปดูได้เลยวันนี้ไปจัดได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวเร็วๆสำหรับรายการป้ายยารายวันนะครับซึ่งก็จะเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ต่างๆแล้วก็เอาถึงการขายของด้วยมาแอบขายของแบบเชียร์เลยนะครับเรียกว่าเป็นการป้ายยาเต็มที่เลยนะฮะปกติเราก็จะมีจันทร์ถึงศุกร์นะครับ มีผมมาบางทีคู่กับน้องเดียบ้างบางทีคู่กับดิ๊กบ้างนะครับบางทีน้องๆมาทำบ้างนะครับ ทุกเช้านะครับของจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเจอรายการป้ายยารายวันนะครับ ต้องกดติดตามไว้เลยนะครับ วันนี้เป็นวาระพิเศษเพราะว่าของเพิ่งลงมาถึงสดๆก็เลยรีบเอามาให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับแฟนเพจได้เห็นก่อนว่า Cin Guitars มี Lowden แล้วก็ยังมีตัวอื่นที่อยู่ใน สาขามี เอฟ สามสิบสอง นะครับ เอฟ สามสิบสอง มี
มีครับ
มีตัวไหนอีก โอ ห้าสิบ
มี โอห้าสิบ มี F
โอ ห้าสิบ นี่เป็นรุ่นใหญ่สุดเลย
แล้วก็ F ห้าสิบ
มี เอฟ ห้าสิบ สเปคอะไรเอ่ย
เป็นเอ่อ Alpine Spruce กับ Box Oak ครับ
Block Oak มี เอฟ ห้าสิบ นะรุ่นท็อปสุดละ Block Oak นี่ก็เป็นไม้ที่เรียกว่า Lowden ตอนนี้ขาดสต็อกนะล่าสุดเรามีสั่ง Block Oak ไปก็ไม่มีของนะครับตอนนี้ ห้าสิบ อยู่ที่ เอฟ ห้าสิบ ที่เป็นสเปค Block Oak นะครับจริงๆ Block Oak นี่มี story ยาวนานมากเดี๋ยวมีโอกาสจะจัดเวอร์ชั่นที่เป็น Block Oak ไม้ Block Oak ของ Lowden มาเล่าให้ฟังนะครับตัวนั้นเท่าไหร่นะ เอฟ ห้าสิบ
Box Oak นี่อยู่ที่ประมาณสามแสนสี่ครับพี่
สามแสนปลายนะครับสามแสนกลางๆนะครับแล้วก็มีตัวไหนอีก
จะมี เอฟ สามสิบห้า Adirondack กับ Rosewood ครับ
ครับมี เอฟ สามสิบห้า Adirondack Rosewood ผมมีหลายตัวนะครับแล้วก็มีกีตาร์ High End ยี่ห้ออื่นนะครับตอนนี้ห้อง High End หลายท่านเคย แวะเข้าไปนะครับแฟนเพจ Cin Guitars เคยแวะเข้าไปก็เข้าไปดูได้ตอนนี้ renovate บางส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกีตาร์ High End อยู่ที่นั่นนะครับที่ Cin Guitars สาขา The Promenade ป้ายยารายวันวันนี้มาสั้นๆเร็วๆนะครับมาบอกว่า Lowden ล็อตใหม่เจ๋งๆโดยเฉพาะตัวนี้ Alex de Grassi ด้านหลังขี้เกียจไปหยิบละที่เป็นคิวเมเปิลนะฮะเสียงดีมากอลังการมากนะครับ แล้วพบกันในวันจันทร์นะครับสำหรับป้ายยารายวันกดติดตามนะครับสวัสดีครับ